สวัสดีครับ ผมได้ขึ้นมาตรงอ่างเก็บน้ำบนเขา เขายายเที่ยง มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศให้ ครับ วันนี้ขึ้นมาท้องฟ้าครึ้มนะครับ ไม่ร้อนนะฮะ เหมาะสำหรับ การท่องเที่ยวมากเลยนะครับ มาชมบรรยากาศ ฮะ ขณะฮะกังหันลมกำลังทำงานอยู่นะครับ มองอย่างนี้ไกลนะครับผม ส่วนนี้เป็นรถ ขับเที่ยวนะฮะ เที่ยวละสองร้อยบาทขับเอง ถ้าใครขึ้นมา ที่นี้ก็เรียนเชิญนะครับผม และฝั่งนู้นจะมีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับผม ครับ น่าเที่ยวมากนะครับเพราะว่าอากาศช่วงนี้ไม่เย็น ก็มีความรู้สึกว่าฝนคงจะตก นะฮะ ผมก็เลยเก็บ ภาพเหล่านี้มาฝาก เอฟ ซี ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วผมก็จะเดินทาง เข้าโคราชนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเดินทางเข้าสุรินทร์ นะครับผม นะฮะ ผมจะเก็บภาพ ครับผม มีนะฮะ มีอาหารจำหน่าย มีทุกอย่างนะครับ น้ำผึ้งก็มี ถ้าใคร สะดวกเรียนเชิญนะครับ นะฮะ เป็นกังหันลมขนาดใหญ่ ครับ ก็คิดว่าฝนก็คงจะตกเร็วๆนี้แหละฮะ ครับผม ครับ ก็นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเที่ยวกันนะฮะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาคงจะเยอะ ครับผม สวัสดีครับ มาจากไหนกันครับผม
ขอมาจากโคราชครับผม
จากโคราชอ่ะ อ่า ว่าไงฮะ เราลองเชิญพี่น้องชาวโคราชมาเที่ยวบ้างครับ อาเชิญครับคุณพี่
ครับมามากันนะครับบรรยากาศดีมากเลย
อ๋อ ครับผม
ครับ
บางครั้งเราก็ไม่รู้นะ บางคนไม่ทราบว่ามี
อากาศสดชื่น
ครับ
ครับมาสุขที่เต็มปอด
ครับ เอ่อ มีอาหารขายทุกอย่างนะครับผม
ครับมีมีครบทุกอย่างครับ
ครับครับ
มาผ่อนคลายครับวันหยุด
ขอบ ขอบพระคุณคุณพี่มาก คุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าคุณอั๋นครับ
คุณอั๋นไปติดตามในคนไทยต้องตื่นรู้นะ
อ๋อครับผม
YouTube นะฮะเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเข้าไปดูนะครับ
ครับผม โอเคครับ
ครับครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับครับ สวัสดีครับคุณอั๋นครับโอเคครับ
ครับ ครับ แล้วนั้นที่มันมาซ่อมไป
เอ่อ คุณพี่คุณอั๋นเดินทางมาจากโคราชนะครับ เป็นเจ้าถิ่น ถือว่าเจ้าถิ่นท่านเชิญชวนมาเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวขอกราบคำกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม
ยืนคู่กับพ่อเดี๋ยวเขาถ่าย